สวัสดีจ้าพี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังทุกท่านคลิปนี้แอดมินมาอัปเดตราคามันสำปะหลังล่าสุดประจำวันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 แอดมินขอขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในที่หยิบเรื่องราคามันสำปะหลังล่าสุด มาฝากพี่ๆน้องๆชาวไร่มันสำปะหลังทุกท่านได้รับทราบ เราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ มันสำปะหลังหัวมันสดจังหวัดนครราชสีมาเชื้อแป้ง 25% ราคาอยู่ที่3บาท45 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง3บาท90 สตางค์ต่อกิโลกรัม มันเส้นคลังสินค้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาราคาอยู่ที่8บาท50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง8บาท90 สตางค์ต่อกิโลกรัม มันเส้นคลังสินค้าจังหวัดชลบุรีราคาอยู่ที่8บาท50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง9บาทต่อกิโลกรัม แป้งมันคลังสินค้ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลราคาอยู่ที่19บาท10 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ พี่ๆน้องๆสามารถที่จะคอมเมนต์แจ้งข่าวราคาจังหวัดของท่านท้องถิ่นของท่าน ราคามันสำปะหลังเป็นอย่างไรคอมเมนต์พูดคุยให้พี่ๆน้องๆท่านอื่นได้รับทราบได้เลยนะคะโชคดีร่ำรวยทุกท่านคลิปนี้แอดมินลาไปแล้วสวัสดีค่ะ